ลอตเตอรี่ถ้าถูกรางวัลเลี้ยงน้ำหนูด้วยนะ ขวดหนึ่ง <laughs> ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเนาะค่ะ ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะค่ะ กับปู่นาคราชแม่ย่านาคราช โดยเฉพาะย่านาคของเฮา ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ อิหยังก็บ่สู้ผลบุญเนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาทำบุญก็ย่อมได้บุญเนาะค่ะ ทำบาปก็ย่อมได้บาป จงเชื่อในคุณงามความดีแล้วก็บุญกุศลเนาะค่ะ ตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาปเนาะค่ะพี่น้อง มีโชคมีลาภก็อย่าลืมทำบุญเด้อ มีโชคมีลาภก็อย่าลืมคนที่เขามีจิตเมตตาให้เฮา คนที่เขามีบุญคุณกับเฮา เมื่อใดเฮาลืมตาอ้าปากได้ เฮาก็จงตอบแทนคนเหล่านั้นแน่เนาะค่ะพี่น้อง เมตตาค่ะ นะเมตตา นะเมตตา นะเมตตาค่ะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาค่ะพี่น้อง คำว่าเมตตานี่คือที่สุดแล้วเนาะค่ะ ดับท้อปู่ เดี๋ยวเจี๊ยบจะตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ แปลกบ่ ธูปสะบัดห้าเทื่อหกเทื่อบ่ดับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุ บุญกุศลใดที่ลูกเฮ็ดมาแล้ว ลูกหลานก็อนุโมทนาสาธุบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ขอบารมีท้าวเวสสุวรรณได้โปรดประทานโชคลาภให้ลูกหลาน ตลอดจนพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เพิ่นตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆ กันกับลูก บ่ว่าท่านทั้งหลายจะคิดการใด อธิษฐานจิตใดๆ ก็ตามแต่ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายสมมุ่งมาดปรารถนา ดังจิตดังใจที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไปนำลูก สาธุ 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 เปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่ สิ่งใดที่มันขวางกั้น มารทั้งหลายที่มันขวางกั้น ก็ให้ลูกผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวย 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 อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ก็จะแปลกตากว่าที่อื่นเนาะค่ะ พี่น้องอยากให้มาเบิ่งค่ะ คือแบบศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะ ในเรื่องโชคลาภเนาะค่ะ หน้าที่การงานลองมาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเนาะค่ะ ขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะ ลอตเตอรี่ถ้าถูกรางวัลเลี้ยงน้ำหนูด้วยนะ ขวดหนึ่ง <laughs> ค่ะ